สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องลักษมน ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้ลักษมนมาหาเห็ดเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นกันเด้อว่าลักษมนจะได้เห็ดหลายบ่เนาะค่ะ มาลุ้นกับลักษมนเนาะค่ะ กะตั้งแต่ขึ้นมานี่ก็เพิ่งได้แค่สองดอกเนาะ เดี๋ยวจะหาไปเรื่อยๆนะคะ หาไปถึงเที่ยงนั่นแหละค่ะ หามันเต็มกระตาเด้อค่ะ มื้อนี้มากับไผ มากับพ่อบ้านเด้อค่ะ มาผู้แถวแถวบ้านเนาะค่ะ ลักษมนก็มาเจอเห็ดแล้วนี่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หาอีกค่ะ หาอีก เห็ดละโงกค่ะ นี่เด้อพ่อบ้านพ่อเห็ดละโงกแล้วเด้อค่ะ อุ้ยดอกงามงาม อุ้ยขาหลุด นี่นะคะ เห็ดละโงกเด้อค่ะ ได้หนึ่งดอกแล้วนะคะ ค่อยๆแล้วค่ะพ่อเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ เป็นเห็ดละโงกเหลืองเด้อค่ะ พี่น้อง
อันนี้
ถือกล้องหน่อยสิคะเอาไม่มีมือถือไม่เป็นไรค่ะ
เอามามานี่มาเอามือเอากล้องมานี่เมีย เออเจ้า
งัดเด้อค่ะ งัดค่อยๆงัดเขาเนาะ นี่ค่ะ
โอ้งาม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 ค่อยๆหาไปนี่ละไอ้บ่ขอปูหลายนะขอกระต่ายเดียวก็พอละปู
อุ้ยขาหักอีกแล้วพี่น้องว่าเป็นหยัง
ค่อยๆใจเย็นๆ
ได้แล้วนะคะ
อันน่ะเห็ดน้ำหมากอยู่ก้อนหินก้อนน่ะนั่นแดงๆอ่ะ
นี่อีกดอกหนึ่งเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ
บ่ นายใบตองกรุงบ่ได้หาใบใหญ่เนาะ
เดี๋ยวก็มีใบใหญ่
หือ <coughs> เออแนมไปเรื่อยๆมันสิอยู่แถวนี้ล่ะเพราะว่าเขาเจ้ามักย่างกายไง นี่ยะเอ้ยขอหน่อยเด้อ ลูก มาหากิน
เห็ดออกเนาะ บ่มานี่พลาดอย่างแรงเลยเด้อค่ะ ก่อนสีนี้เขาก็ตัดขาเขาออกก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นเชื้อต่อไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดินเตะมาเนาะ ลืม ไม่มองไม่เห็น นี่ค่ะ มันมักอยู่นำป่าเมกตัวพวกนี้
หาจั่งซี้ล่ะก็ ให้เพิ่นเขาจะเขาจะเฝ้าไปมันเพิ่ง เขาจะบ่ได้หาขึ้นไป
เอาเขาเจ้าหาหลังภู เฮาบ่ขึ้นหลังภูมันสูงมาในเวลานี้ไปหลังภูกับ เจออีกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังไข่เปาะเลยบ่ เกือบเกือบได้กินแล้ว เกือบจะหมดดอกแล้ว
มีบางละคือบางเงาะละ คือเก่งไข่เด้ มีหมู่บ่
บ่
บ่เอิ้นหมู่มา
บ่ไหวนำดอกถ้าขึ้นภู
คุณ
ฮะ
ร่างกายที่ไหน
ขอโทษ เอามาสิ
นี่นี่
ก็
มันกินแม่มันกินแม่เลย
มาเอานี่ เอามา มาเอานี่
บ่อันนี้อยู่นี่สาม
มาเอานี่ก้อนนี่แม่กองไว้อยู่นี่ ได้มาสองดอก
ก็เลยซ้ำนี่ละพวกนั้น เอาข้างนอกก็บ่ได้
โอ้เห็ด เห็ดไผ่ เห็ดไผ่
แป๊บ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  แม่นตัว ขนาดย่างมันพอดีเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอโง่ค่ะเจอโง่
ที่บอกแล้ว <coughs> อันย่างไกลกันเนี่ยก็ ทางเที่ย เดี๋ยวบ่เห็นก็มีเด้ เดี๋ยว
นี่ค่ะ
คือปะ
คือ
ย่างมา
โงกค่ะ ไข่เห็ดละโงกเด้อพี่น้อง โอ้โบแม่นไข่เห็ดละโงก <laughs> แม่นเห็ดนั่นแหละนี่ เราต้องตัดขามันก่อน ต่ออีกแล้วเด้อค่ะส่วนมากเด้อค่ะ
ใส่อีหลีบ่
ก็จะพอเอาไข่อีหลีเด้อที่นี่เมื่อกี้บ่แม่นไข่เนาะที่นี่ไข่อีหลีเด้อค่ะนี่ค่ะ
เฮ็ดหลอกประชาชน
นี่นะคะ
คลิปก่อนยังบ่แม่นเลย
ชุดนี้แม่นจริงๆค่ะ
ดูคลิปมันรักขมอนเลย หลอกล่อ โอเค นี่เขาเป็นของแท้ หลอกล่อเจ้า ตอนนี้ นางได้อีกแล้วครับไข่หนึ่ง มีต่างทางสิแสดงว่าเฮ็ด
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋มาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ เห็ดละโงกจ๋า
จ๋า สียังซื้อมันก็บ่เห็นแล้ว อ้าว นี่อีกดอกหนึ่ง หัวมือ
นี่สวยงามบ่
เอออันเอาดอกน้อยนะแม่หัวมือ
เอาอยู่ก็มันอยู่น้ำกัน
มันไม่ใช่อีกดอกหนึ่งหัวมือคุณหนู
เนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไหน
หัวมือหัวมือเออ แหนมไป
แนมไป
อืม บอกเลยนะครับ นี่สวยกว่า โอ
อุ้ย้
ยคุณ ตลอด
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไข่จริงๆไหมครับมาดูกันครับ ว่าเป็นไข่ไดโนเสาร์ไหมเขาจะจิ้มมาสวยงามเหมือน
โอ้ย
ที่เขาเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเราเห็นนี่เขาจะทำลายนะครับ
นี่ค่ะ
กลัวสวยเกินครับ
ไข่เห็ดระโงก พ่อแต่ไข่
แต่ยังไข่ตัวบ่พอเลยล่ะ
ฮ่า
นี่ข้างหลังก็มีอีกไข่นะ
ไหน
นี่ข้างหลังไม้นั่นล่ะ เอามาใส่นี่แล้วก็ไปเบิ่งใต้ไม้นี่
ฮึไปไหนเรา โอ้ย
แม่นบ่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สีมาปกติ
เฮ้ย แม่นเห็ดนั่นแหละ
นี่ นี่ไปได้
ย่านเหยียบ
โอ้ยบ่เหยียบหรอกมันเป็นของหินเลย เสียรถเฮ็ดออกมาบ่งามเลย อืมให้เรา
สวย ไม่ห่างกันเลยนะคะ อยู่บ่ไกลกัน นี่ค่ะ สองดอกพี่น้องเอ้ย
ของมาพ่อเดี๋ยวมันก็มีอีก
นี่
มันเราไปอยู่เป็นหมู่เนาะ
โอ้ย พออีกแล้วเด้อค่ะ กำลังออกเนาะค่ะ ยิ่งสายๆเนาะ เห็ดเขาก็จะเริ่มขึ้นมาเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่อยู่กอไผ่ด้านหน้า ด้านหน้าเมีย เห็นบ่ แดงๆหามาอีก ก้มลง กอไผ่ด้านหน้าต่ำ นั่นแหละ ตรงนี้เนาะ เห็ด มันมาหลี
มันหักกล้องลูกเอ้ย เป็นบ่มูเนี่ยมูอยู่ในกระตาเนี่ย
ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนกันเด้อค่ะ ให้หาย เมื่อยก่อนเนาะจังสิย่างหาต่อเด้อพี่น้องเด้อย่างหาเห็ดต่อ ตอนนี้ก็ คนก็ขึ้นมาเรื่อยๆเด้อค่ะ ขึ้นมาแล้วก็เงียบ เมื่อกี้ก็ยังแตกแซวๆอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปหาเห็ดต่อ เอาเห็ดมาโชว์ เอาเห็ดมาโชว์ ได้แต่ไข่ ผลงานมื้อนี้ นี่ค่ะ ได้แต่ไข่ ดอกก็ได้อยู่ค่ะ ไข่นี่ได้เยอะเลยค่ะ นี่คือผลงานเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพากัน ออกหาเห็ดต่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ